ปวดฉี่
กระเทียมได้เหรอคะ
อ้าว
ว้า
<laughs>
หอยนางรม
เดี๋ยวดูก่อน
เท่าไหร่ ขอดูกันนุ่งก็มี
แกทำน้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้มเองเนาะ มีเวลา เฮ้ยน้ำตาลสด
เออ
รู้ละ
ไม่ถุงอะไรร้อยห้าสิบหมดเลยอ่ะมีถุงละแบบห้าสิบบาทแล้วกินไม่หมด
เออเดี๋ยวเอาน้อยๆ
ถุงละร้อยก็
โอ้
เอาอะไรดีจ้าร้อยห้าสิบที่ร้อยสี่เลยค่ะสองร้อยที่ร้อยแปดเลยนะคะ
เนี่ยแกงรอนห่อหมก มาเดี๋ยวเก็บมาทางนี้ โอ้
เออใช่ไหมตัวเบลอเลย
โลสี่สิบเก็บรายละเอียดแล้ว
ใช่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ถ่ายฝั่งนี้ก่อน สอง โอ้ my god
มีแถมเครื่องให้เลยค่ะพี่สดตัวใหญ่นะจ๊ะ
นี่ไงเกลอ๋อ อ๋อนี่ไงเกลแบบนี้ดิปะ
สองชุดร้อยห้าได้ค่ะพี่
เออใส่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทำไข่เจียว เดี๋ยวเอาไปทำ
ทำไข่เจียวเรากินหมด
อ๋อส่วนอ๋อส่วน
โอ้ยสาหร่ายห้าสิบบาทเอง
ไหนอุ้ย จริงเหรอ
เดี๋ยวดูกัน
เค็มอ่ะ ปูเกล มันยัง
โอ้คนเยอะฮะ
เออมันเป็นตลาดสด มีอะไรบ้างอ่ะ ระวังลื่นนะ
ไม่หอยมีเยอะจัง
อืมจำ
หอยหวานเหรอ นี่อย่างนี้ไม่ต้อง
โลเดียวก็จะไม่ไหวละ
ครึ่งโลหมู
ไม่แพงเลยค่ะ
ต้นนี้มันร้านนี้ไหม ไม่รู้มันใช้แปดสิบหมดเลย
อ๋อเหรอ
ถ้ามันเยอะจังเลยใช้แปดสิบ เอาเลยบ้างเรามีน่ากิน
<laughs> อะไรเอาอะไร
หอยนางรมเนี่ย
หอยนางรม
ไม่หมูเป็นตัวตามันหรอก
ตัวใหญ่นะเกลเนาะ ลายตามาก
ตอนนี้สองร้อยสี่สิบอ่ะ
ดูไม่ทันเลยแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่
สองหก
โอ้ สองสี่ยังสดๆเลยเหรอ
โอ้โหนี่น่ากินอีกแล้ว
นะ เอาเป็นชุดอย่างนี้ดีกว่า
นี่เป็น
ได้ไหมแปดสิบบาทสามชุดสองร้อยราคาส่งที่ลดอยู่สี่สิบบาทนะคะ
ชุดนี้เลย
ร้อย
ได้กินกับกินไม่รู้ไงไม่ใช่โอ้โห
อุ้ย อุ้ยหอยลาย
น่าเลือกเลย
หอยลายก็มี
โอ้ย ตัวนี้เราอยากซื้อทุกร้าน
ร่องปูดอง
ปูอะไร
หอยหวาน
เขาขายแซลมอนกันมั้ย
แซลมอน
มันตัวใหญ่
ข้าวหลามเอาปะเกียว
มันตัวใหญ่ไม่เอา
เบื่อ
ขอลาก่อน เดี๋ยวได้กินก็เริ่มอยากกลัวละ
<laughs>
หอยหวาน ถ้ามันเป็นโลสองร้อยอ่ะ
โอ้ นี่ปู ปูไข่ อยากกินปูม้ามากกว่า
เออกินมาเนี่ย
อันนี้หอยแครงเอาปะ
เอาแต่ว่ามันตัวใหญ่ไปป่ะ
ครึ่งโลอ่ะครึ่งโลพอปะ
กินไม่ไหวอ่ะ
เออ
เนี่ยอยากกินที่แบบ ไอ้นี่แบบ
สำเร็จรูปเหรอ
ไม่ไม่ไอ้หอมหอมเจียวเยอะๆอ่ะ
สามโลร้อย อ๋อ
นี่มันคืออะไรแมงกะพรุนเหรอเผ็ดเหรอ
โอ้ เออแมงกะพรุนอ้าว อ๋อ
ไม่ดูไข่หมด
โอ้ เกล
แล้วของขีดนะไข่หมด
<laughs>
โลนึงก็กินได้หมดครึ่งโลกินได้หมด
เกลแมงดา
น่ากิน
ท้องจะเสียอีกปะ
มันถูกกว่าตรงชลบุรีเนาะ
โอ้ยถูกมาก ตรงนี้มันเป็นโป๊ะเรือไงเกล
ถูก
เกล ต้องเลือกเลยว่าร้านไหน
กลับไปกุ้งอันนั้นก่อนแต่ยังไม่เคยเจอปูเลยอันนี้ไงปูม้า
เออไป เออมีแต่ปูม้าเมื่อกี้ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนะคะ
จ้า
เอาไปโม้ก่อน ขี้หนูเลไล หากินยากแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่งนะ ว้าว โอ้ ว้าว น้ำมันเปิดอยู่มันก็เลยร้อน โอเค
ได้ไหม จะไปเด็ดเลย
อ่า อันนี้คือกุ้งส่วนที่เหลือ จากซื้อเมื่อวาน เราก็เอามาทำต้มยำนะคะ น่ากินมากๆ